งานหน้าจอตรงนี้มันถอยหลังแล้วรู้สึกเลยว่าหน้าเราเปลี่ยนไปเยอะ เราไม่มีทางอยู่ได้ถึง60คือกล้องโทรทัศน์อ่ะมันไม่เหมือนกล้องมือถือที่เราใช้แอปแล้วเวลาออกหน้ากล้องเอาจริงๆพักหลังพี่โอ๊คไม่สบายใจทุกครั้ง
คุณเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ใน TikTok แล้ว
เป็นอินฟลูตัวเล็กๆท่านหนึ่งคลิปแรกเลยที่ปังและตั้งแต่นั้นคนตามเยอะ1,800,000 วิวเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำคลิปเราจะต้องเป็นกลางข่าวอะไรก็ตามที่ออกจากปากพี่โอ๊คอ่ะมันต้องเป็นข่าวจริง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเกษียณก็สวยและต้อนรับดิฉันพิธีกรใหม่ของรายการประจำวันนี้โอ๊คนิธินาถราชนิยมค่ะวันนี้รายการของเรามีความเด็ดแน่นอนต้อนรับพิธีกรใหม่ของรายการแขกรับเชิญวันนี้พิเศษสุดๆพิเศษขนาดไหนเรามาเจอกับเขาเลยหนุ่มหล่อของเราป๊อปปี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บทำไมทำหน้าทำตาอย่างนั้นครับน้องครับ
ับ งงฮะเขาคุยกับใครอ่ะ
งงทำไมคะเอาดิฉัน
คุยกับใครคุณคุยกับใคร
เอาคุยกับคุณผู้ชม
ไม่ไอ้คุยเนี่ยคุยกับคุณผู้ชมเข้าใจได้แต่ว่าเมื่อกี้บอกอะไรนะฮะพิธีกรใหม่
จ้ะ ป๊อปปี้ไม่รู้ว่าโดนปลด
โอ้โหไม่รู้หนักเลยอันนี้ไม่รู้ไม่ว่านะผมเป็นแขกรับเชิญเทปนี้ด้วย
<laughs> ถูกต้องวันนี้เป็นแขกรับเชิญเธอดูสีเสื้อซะก่อน มาสีเสื้ออันนี้เป็นคอนเซปต์ทีมงานบอกว่าให้ป๊อปปี้ใส่อันนี้แต่จริงๆเขาแจ้งพี่โอ๊คก่อนแล้วเพราะเขาต้องแจ้งพิธีกรหลักก่อน
อ๋อ อ๋อเหรอแล้วก็ค่อยแจ้งแขกอีกทีนึง
เธอไม่รู้ตัว ถูกต้องค่อยแจ้งแขก
ก็ว่าแล้วทำไมวันนี้มาแต่งหน้าปุ๊บเห็นแม่โอ๊คนั่งแต่งหน้าก่อนผมอ๋อเป็นพิธีกรใหม่
ป๊อปปี้เธอต้องเข้าใจว่าฉันอาวุโสกับเธอแล้วนี่คือรายการอะไร
เกษียณก็สวย
แล้วเธอเกษียณยัง
ยัง
แล้วฉันเกษียณยัง
ก็ยัง
เอาเหรอ
<laughs> ยังไม่เกษียณ
อายุคือยังไม่60
โอ้ เอายัง
แต่เกษียณมาจากที่ทำงานเดิมไง ล้อเล่นคุณผู้ชมจ๋ามาล้อเล่นดิฉันน่ะอาวุโสกว่าน้องก็จริงแต่ว่ามาเนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญให้เขา
ถึงเวลา โอ้สวัสดีครับ
งั้นสวัสดีกันใหม่สวัสดีค่ะ
มาสวัสดีครับนี่คือคุณโอ๊คนิธินาถราชนิยมผู้ประกาศข่าวสุดเก๋าปรมาจารย์
เย้ ขนาดนั้น
เลยสอนคือต้องบอกว่าสอนผู้ประกาศข่าวในหลายๆที่ที่คุณเห็นหน้าค่าตาลูกศิษย์เขาทั้งนั้นรวมถึงไม่ใช่ใครครับไม่ได้ห่างตัวผมเอง
วาซัน นี่ นี่ นี่
ก็เป็นลูกศิษย์ของแม่โอ๊คด้วย
แต่จะบอกว่าน้องป๊อปปี้อ่ะคือเคยเรียนผู้ประกาศข่าวกับพี่โอ๊คก็จริงแต่ว่าพื้นฐานน้องคือดีมาอยู่แล้ว
ครับ โอ้โห
แค่มาฝึกพูดอีกเล็กๆน้อยๆคือน้องเป็นคนที่คล่องมากเกิดมาคล่องเลย
ครับ
เยอะไป
ไม่ได้คล่องกันนะ
<laughs> อ๋อเหรอ
คล่องใจแล้วตอนนี้
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
นะฮะเห็นว่าปัจจุบันคุณเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ใน TikTok แล้ว ดังนั้นคุณถือเป็นรุ่นใหม่ไฟแรง
คือแต่งตั้งตัวเองว่าเป็นอินฟลูตัวเล็กๆท่านหนึ่ง
ไม่เล็กแล้วนะ
หมายถึง
หมายถึงว่าความยิ่งใหญ่ของเรามันไม่เล็กแล้วไง
เธอพูดอะไรก็ผิดป๊อปปี้
ไม่สิคือเฮ้ยแต่ผมเชื่อนะว่าถ้าคุณเล่นโซเชียลอะแล้วคุณเข้าไปใน
ว่า
TikTok อะ คุณปัดไปเรื่อยๆคุณจะต้องเจอคุณโอ๊คนิธินาฏแน่นอน
ปัดทิ้ง เจอปุ๊บปัดทิ้งทันที
ถ้าเจออีกก็ปัดไล่อีกรอบหนึ่งปัดทิ้งไปก่อน
คือตอนมาเจอกันป๊อปปี้เขาทักพี่โอ๊คแบบนี้แหละพี่โอ๊คก็เลยถามว่าคือพี่โอ๊คทำไลฟ์ทุกวัน
อืม ครับ
จันทร์ถึงศุกร์เป็นการเล่าข่าวสรุปข่าวอัปเดตข่าว
อืม
น้องบอกว่าน้องเคยเจอแต่นั่งดูไม่ถึงนาทีนะน้องปัดทิ้งเลย
<laughs>
พูดงั้นปะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ปัดทิ้งผมปัดไปซื้อของเสร็จแล้วปัดกลับมาดูต่อ
อ๋อ ฉันไม่เชื่อเธอหรอกฉันไม่เคยเห็นชื่อเธอปรากฏขึ้นมา
จริง ถ้าบอกชื่อช่องผมก็รู้อะ
ว่ามา
โอ๊คนิธินาฏ
<laughs> เปลี่ยนแล้วจ้ะชื่อนิธินาถทอล์ก
เอานิธินาฏทอนั่นแหละช่องนี้แหละ
นะเอาเชียร์ <laughs> เชื่อถือได้ไหมเนี่ย
คือหลายคนจะมาเล่าข่าวรูปแบบที่อัดคลิปแล้วลงแล้วกันเนาะแต่ของแม่โอ๊คนี่คือแบบไลฟ์เลยดังนั้นน่ะมัน
ถูกต้อง
real แล้วมันสด
ถูก
หมายถึงคนเข้ามาปุ๊บคอมเมนต์เราอ่านปุ๊บเราสามารถตอบคอมเมนต์ได้มันเลยเป็นสีสันของช่องนี้
ถูก มันคือเสน่ห์
มันคือเสน่ห์
เสน่ห์ของ TikTok คือคุณผู้ชมที่เข้ามาดูพี่โอ๊คเนี่ยแน่นอนว่าจำนวนไม่น้อยคือเป็นแฟนคลับเดิม
อืม
เพราะว่าพี่โอ๊คอยู่ช่อง3มา27 ปี
เออ
ก็จะมีแฟนเก่าแฟนคลับเก่า
แฟนคลับ <laughs>
เขาก็มาเจอเราที่ช่องแล้วเขาก็จะบอกว่ารู้สึกคุณโอ๊คจะเป็นกันเองมากเพราะว่าอยู่ในโทรทัศน์มันแบบ
ครับ อืม
one way มัน
ทางการหน่อย
one way communication ไงแต่พอเรามาออก
อืม
TikTok อะแล้วพี่เวทเป็นคนตาไวและอีกอย่างด้วยเสน่ห์ของ TikTok อะ
เออ
พอพี่โอ๊คระหว่างอ่านข่าวเล่าข่าวแล้วคนทักปุ๊บพี่โอ๊คตอบทันทีตอบทันทีตอบทันทีคนเขาก็จะสนุก
อืม
เหมือนเวลาเราเข้าไปที่ช่องใครช่องหนึ่งแล้วเราทักเข้าไปแล้วถ้าเจ้าของช่องขณะไลฟ์อะเขาทักเราตอบเราจะรู้สึกดี
ครับ แค่เขาอ่านชื่อก็มีความสุขแล้วนะสำหรับคนที่แบบนั่งดูเขาอ่านอ้าวคุณป๊อปปี้เฮ้ยเขาเรียกเราเขาเรียกเราเขาเรียกเรา
แค่เขาอ่านชื่อก็มีความสุข ใช่ไหม ไม่เคยทักดิฉันค่ะแล้วมาแอปว่าดู
เออ <chuckles> ดูจริงๆจากคนที่ทำงานอยู่ที่ช่อง27ปีอย่างที่แม่โอ๊คบอก
ถูก
ณวันนี้การพลิกตัวเอง มาเริ่มต้นทำ TikTok
ถูก
และกลายเป็น TikToker ที่มีคนติดตาม 60,000 ไปแล้ว
ชอบ เอง
ผมอยากรู้ว่า ไอ้จุดเริ่มต้นตรงเนี้ย อะไรมันผลักให้พี่ต้องแบบ ต้องมาดิ้นรนตรงนี้อะถามตรงๆ
เอางี้คือทุกคนในประเทศไทยอะนะก็จำนวนไม่น้อยที่รู้แหละว่าพี่โอ๊คออกจากช่อง3 เพราะจะว่าไปก็ดังมากระดับหนึ่ง
อืม เอ้ยผมว่าคนรู้เยอะเพราะผมก็เห็นข่าวในช่วงที่แบบว่าเขากำลังแบบพูดถึง
ใช่ ใช่คือตอนช่อง3เขาปรับโครงสร้างองค์กรแล้วเขาก็แจ้งพนักงาน31
อืม
ธันวาคม 67
ครับ
ก็จะมีการปรับคือพี่ๆน้องๆพนักงานก็ได้รับการปรับกันเยอะ
ก็เสียวๆวูบๆกันช่วงนั้นอะ
ใช่แล้วพี่โอ๊คก็ออกมาด้วยเพราะว่ารายการที่เรารับผิดชอบตอนหลังสุดเนี่ยคือรายการเบรกสั้นคือ Flash News พอรายการยุบปุ๊บผู้ประกาศที่อ่านตรงเนี้ยไม่งั้นเราก็ไม่มีงานทำไง
อืม อา
เราก็เลยต้องออกมาโดยปริยายเอางี้ดีกว่าในวงการโทรทัศน์
ครับ
อย่างที่เรารู้ว่าได้รับผลกระทบจากออนไลน์เยอะมาก
อืม
สูงมากทั้งเรื่องของคนทำงานทั้งเรื่องของลูกค้าเรื่องของสปอนโน่นนี่นั่นใช่ปะทีนี้เมื่อคนหันไปเสพสื่อทางออนไลน์กันเยอะ
ครับ
บรรดาสถานีโทรทัศน์ทุกช่องหรือทุกสื่อนั่นแหละก็ต้องมีการปรับตัวปรับทับกันแบบยกใหญ่แล้วพี่โอ๊คก็สัมผัสได้ตรงนี้จึงในระยะหลังๆก่อนจะออกจากช่อง3อ่ะก็เริ่มหันมาดูเรื่องทางออนไลน์
อืม อา
ก็เริ่มเข้ามาทาง TikTok พอสมควรละแต่ตอนนั้นน่ะคนตามสักประมาณ 5,000
ซึ่งถือว่าถ้าช่อง
ซึ่งเราก็ดีใจนะ
5,000 เนี่ยถือว่าเป็นช่วง SME เลยเริ่มต้น
เริ่มต้น
ใช้คำว่า SME ได้เลย
5,000 ก็คือสามารถไลฟ์ได้แล้ว
อืม
สามารถขายของได้แล้วใช่ไหมเพราะมันเกินพันไง
อืม ครับ
ทีนี้เพียวก็ไปหาวิธีว่า สงสัยจะต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมแล้วก็พอดีพอรู้ว่าโดนปรับโครงสร้างองค์กรรอบนี้ออกไป
อืม
ก็เลยหันมาจริงจังกับเรื่องของการทำ TikTok มากขึ้นด้วยเราเป็นสายข่าวมาตลอดชีวิตเราไม่ได้เป็นคนขายของแต่เราก็อยากจะขายของด้วยตอนแรกลองทำคลิปก่อน
ครับ อืม ครับ
ลองทำคลิปสรุปข่าวเป็นข่าวๆไป แล้วด้วยความที่พี่ก็ทำมา27 ปีอะดังนั้นการสรุปข่าวของพี่อะมันก็สามารถเข้าใจได้ภายในเวลา2
อืม
นาที
อ
ในหนึ่งเรื่องนั้นๆใช่ป่ะ
ื มครับ
ก็ทำไปปรากฏผลตอบรับก็ดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทีนี้ก็อ่ะไลฟ์ก็ได้ เป็นคนชอบพูดคนเดียวอยู่แล้วเอ้ยข้อดีนะป๊อปปี้กันเป็นคนชอบพูดคนเดียว
อืม <chuckles> ยังไงครับ
ป๊อปปี้คือเราสนิทกันในระดับหนึ่งแต่ป๊อปปี้อาจจะไม่รู้ว่าพี่สามารถคุยกับหมอนได้พี่สามารถคุยกับไมโครโฟนได้พี่สามารถคุยกับโต๊ะได้เขาบอกข้อดีของคุณโอ๊คที่ชอบพูดคนเดียว
ครับ อืม เฮ้ยมันมีความสุขนะ
เราสามารถไลฟ์ได้
เพราะว่าการไลฟ์คือไม่มีใครตอบโต้ด้วยเสียง
ถูกแล้วก็จะมีคือคุณผู้ชมที่ทักกันเข้ามา
อืม
แล้วพี่ก็ด้วยความที่ชอบคุยแล้วก็ชอบทักเพื่อนด้วยก็จะสรุปอ่านข่าวไปแล้วก็มองอะไรเนี่ยคนนี้ทักอย่างนั้นคนนี้ทักอย่างนี้
เออๆ
คนดูเขาก็สนุก
โอ
เลยเรื่องเล่าพี่เยอะประสบการณ์มันเยอะไง 27 ปี
้ เพราะว่าเราทำงานมาหลายหลายหลายช่วง
เกือบ3 ทศวรรษ
ในมุมมองของเราแล้วกันครับในการที่มาสร้างช่อง TikTok ในวัยที่ ที่ว่า
เธอไม่ต้องระวังคำพูดในวัย50 ในวัยเกือบเกษียณ
ใกล้ วัยนี้ วัยเกือบเกษียณของเรา
วัยรุ่น90
มันยากยังไงเอางี้ดีกว่า
มันยากยังไงล่ะมันต้องเรียนรู้มากขึ้นเอาจริงพอพี่ออกมาทาง
อืม
TikTok เนี่ยพี่ก็จะ search ChatGPT แล้วก็จะหาข้อมูลจากเขาว่าการที่เราจะทำช่อง นอกจากตามแน่นอนต้องตามความถนัดนะ
ครับ
อย่าฝืนนะอย่าพยายามนะ
อา อืม
อย่างพี่โอ๊คเนี่ยอาจจะไม่ใช่สายขายของที่แบบ โอ้ขายเก่งมากขนาดนอนโน่นนี่นะซึ่งน้องเด็กรุ่นใหม่โดยเฉพาะ
อาครับ
Gen Y อ่ะจะขายเก่งมากแล้วเราจะเห็นตามหน้า TikTok เยอะพี่โอ๊คว่าพี่โอ๊คอาจจะทำไม่ได้ขนาดนั้น
อ๋ออานึกออกครับ
แต่ถ้าจะสู้กันในมุมของการมาไลฟ์ข่าว
อืม
พี่ว่าพี่ก็โอเคได้อยู่
พี่ก็แบบสุดยอดอะเรื่องนี้
ใช่ คือหนึ่งต้องทำอะไรในสิ่งที่เราถนัด
ครับ
อ่ะอย่างสมมติคน50 ปีแล้วมีคนที่เพิ่งออกจากงานในวัยพี่โอ๊คหลายคนที่ทักมาในช่องตอนพี่โอ๊คไลฟ์ก็มาขอความรู้กันมาขอคำแนะนำกันพี่โอ๊คก็จะบอกก่อนเลยว่าดูก่อนว่าเราถนัดอะไรอย่างในไลฟ์อ่ะพี่โอ๊คจะคุยเรื่องของความเป็นวัยรุ่น90เยอะ90ก็คือคนอายุ40กว่า
อืม อืม ครับก็จะลิงก์กับคนดูคนที่คอมเมนต์เรา
50 กลาง สองกลุ่มเป้าหมายเราต้องชัดว่าเราสื่อสารกับใคร
อืม
ขายของก็จริง ขายของให้ใคร กลุ่มเป้าหมายอย่างพี่โอ๊คถ้าสนใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งกลุ่มเป้าหมายลูกค้าของพี่ก็ต้องเป็นคนวัยอายุ 50ใช่ปะ
อืม อืม
ตรงเนี้ยไปหาข้อมูลเพิ่มการจะทำอะไรทุกอย่างให้ได้ดี เราต้องศึกษาข้อมูลให้ลึกซึ้ง
อ
TikTok ก็เหมือนกัน
ื ม
TikTok ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวหลายคนพยายามทำแล้วมันไม่ปัง
ครับ เออ
มันไม่โดดเด่นขึ้นมาทั้งที่ตอนอยู่หน้าจอโทรทัศน์อาจจะเป็นคนดังมาก
เออ
แต่พอไปทำ TikTok มันยังไม่ดัง
แต่พอไป TikTok
มันต้องศึกษา มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆทีนี้ด้วยความที่เบลอยู่มา27
อืม
ปีแล้วก็ตอนอ่านข่าวช่อง3เนี่ยตอนระยะหลังอ่านข่าวตอนเช้า
ครับ
พี่โอ๊คก็จะมีส่วนร่วมกับทางบก.
ในการตัดสินใจข่าวนี้โอ๊คว่าน่าสนใจนะพี่
เออ
ข่าวนี้น่าจะยังนะพี่ เนี่ยก็จะสามารถที่จะเอามาพิจารณาได้ว่าข่าวนี้ถ้าคนฟังหรือคนดู เขาจะต้องสนใจ อย่างพี่โอ๊คทำคลิปอะพี่โอ๊คทำคลิป TikTok ป๊อปปี้รู้ไหมว่ามีคนดูเกินล้านวิวประมาณ5คลิป
เออ
คลิปแรกเลยที่ปังและตั้งแต่นั้นคนตามเยอะ1,800,000 วิวพี่โอ๊คทำเรื่องอะไรรู้ป่ะ
เรื่องอะไรฮะ
เรื่องเด็ก Gen Z หลายออฟฟิศไม่อยากรับเข้าทำงาน เข้าใจป่ะ
อามัน relate กับเด็กยุค
เข้าใจเด็ก Gen Z ป่ะ
Gen Z ที่ตอนเนี้ยกำลังหางานทำ
ใช่ ถูก
แล้วหลายออฟฟิศ
ปฏิเสธที่จะรับ
ก็ใช้อา
ซึ่งมันเป็นประเด็นอะไรก็ตาม TikTok เขาอย่างนี้ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำคลิปแล้วมันเกิดการถกเถียงขึ้นในสังคม
อืม
ในคลิปที่เราทำแต่ไม่ใช่ด่ากันไปด่ากันมานะ
ครับ
ฝ่ายเห็นด้วยฝ่ายไม่เห็นด้วยเด็ก Gen Z ทำไมถึงออฟฟิศไม่ค่อยอยากรับทำงานหนึ่งไม่ค่อยอดทน
อืม
สองไม่มีสัมมาคารวะในบางคนเราต้องย้ำว่าบางคนแต่เท่าที่เขาคอมเมนต์กันมา
ครับ อืม
ไม่ค่อยอดทนไม่มีสัมมาคารวะไม่มีน้ำใจ
ครับ
แต่ในอีกมุมนึงเด็ก Gen Z หรือแม้แต่พ่อแม่จะลูกฉันไม่เป็นลูกฉัน
อืม
Gen Z มีสัมมาคารวะมากให้ทำอะไรก็ทำมีความอดทนมาก
อืม
มีความขยันหมั่นเพียรมากมันเป็นการถกเถียงในสังคมแต่ว่าในการทำพี่โอจะฝากนิดหนึ่งว่าตัวของคนทำเอง
อืม
คุณต้องวาง position ตัวเองให้ชัด position พี่โอ๊คยังคงเป็นสื่อมวลชน
ครับ
ความเป็นสื่อมวลชนของพี่โอ๊คจะยึดถือจรรยาบรรณความเป็นสื่อ สูงสุดเราจะต้องเป็นกลางหนึ่งการเมืองเราต้องเป็นกลางสองเราจะต้องไม่ชี้นำสังคม
อืม อืม
จะต้องไม่ทำให้สังคมเกิดความแตกแยก
ครับ
การเปิดประเด็นขึ้นมาพี่โอ๊คจะไม่เป็นคนพูดว่าเด็ก Gen Z เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
อา
แต่จะบอกว่ามีจากการวิจัย
ครับ
จากการสำรวจเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วสังคมก็จะถกกันเองอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นยอดวิวที่ขึ้นคือข่าวอะไรก็ตามที่ออกจากปากพี่โอ๊คอะ
อืม มีที่มา เออ
ต้องประเมินมาแล้วแล้วก็กรองมาแล้วว่ามันต้องเป็นข่าวจริง
อืม
จะไม่มีข่าวปล่อยข่าวปลอมออกไปจากปากพี่แน่นอนพี่โอ๊คเข้ามาตั้งแต่แรกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีหัวหน้าผู้ประกาศชื่อพี่แอนรัตยากรริมสินธุ
แน่ ครับ
เป็นผู้ประกาศอาวุโสนะเคยได้ยินแล้วพี่แอนนี่คือคนพากย์เสียงชินจังนะเข้ามาพี่โอ๊คเข้ามารุ่นเดียวกับกาละแม
เคยได้ยินอันนี้เคยได้ยินชื่อนะ อาครับ
พัชรศรีเบญจมาศกับแม่ ตั้งแต่เข้ามาพี่แอนจะบอกพี่โอ๊คกับแม่เสมอว่า พอทำงานผู้ประกาศไปสักพักอะ พวกเราต้องหาอาชีพเสริมนะ
อืม
เพราะว่างานหน้าจอเราไม่มีทางอยู่ได้ถึง60เราไม่เหมือนพนักงานบริษัทดังนั้นพี่โอ๊คก็จะเตรียมตัวเตรียมใจมาสักตั้งแต่ประมาณ40แล้ว40 45 ว่าชีวิตเราอะในหน้าที่งานหน้าจอตรงนี้มันถอยหลังแล้ว
อืม วันเนี้ยขอสักเทคนิคหน่อยแล้วกันแม่โอ๊ควิธีการออกเสียงหรือทำให้เราดูหน่อยว่า
ขนาดนั้น
ใช้คำว่าไม่ใช่ว่าถูกต้องนะแต่ใช้คำว่าในสไตล์แบบของโอ๊คนิธินาถ
สิ่งแรกที่เบลบอกว่าทุกคนผู้ประกาศข่าวต้องทำได้ อักขระ ขอชัด
รอเรือลอลิง
รอเรือ อย่างของป๊อปปี้คือสอนง่าย
ครับ
รอเรือลอลิงแต่ถ้าไม่ได้จริงๆอย่างน้อยบางคำคุณต้องควบกล้ำเช่น ครอบครัวไม่มีใครออกเสียงถึงขนาดครอบครัว แต่คุณต้องไม่ครอบครัวอย่างน้อยคุณต้องครอบครัว
อืม
หรืออังกฤษ คุณจะต้องไม่อังกฤษ มันส่งผลต่อภาพลักษณ์นะป๊อปปี้ถ้าเราเคยเห็นเนี่ยอาจจะแบบมีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเป็นนักการเมืองหรืออะไรบางคนเนี่ยความรู้เต็มเลยนะแต่พอออกอักขระมา
อืม
ผมเดินทางไปอังกฤษมาโอ้ภาพคุณเสียเลยนะ
อืม
นึกออกปะ เนี่ยการออกอักขระควบกล้ำต้องชัด รอเรือ
ครับ
ไม่ชัดก็ได้แต่ว่าถ้าจะเป็นไปได้ควรชัดแล้วควรจะชัดทุกคำ การอ่านข่าวนะไม่ใช่พิธีกรนะการอ่านข่าวต้องออกเสียงให้ชัดทุกคำอย่างเป็นธรรมชาติ
อืม ครับ เออไอ้ตรงนี้ยากเหมือนกันนะตรงอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยยาก
ให้ชัดทุกคำ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าออกเสียงไม่ชัดอ่ะมันจะมีบางคำที่มันหลบ เสียงมันหลบอยู่เสียงมันไม่ปล่อยออกมาไม่ได้แล้วที่พี่โอ๊คจะสอนอีกอย่างหนึ่งก็คือสังเกตว่าผู้ประกาศทุกคนหรือพี่โอ๊คตลอดเวลาที่นั่งอยู่ตรงนี้จะนั่งหลังตรง
อืม ครับ
แล้วมันจะช่วยอะไรการออกเสียงการออกเสียงที่ถูกต้องต้องออกเสียงมาจากกระบังลม
อืมมันแล้วผมยังไงวะเนี่ย ผมนั่งนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย
<laughs>
แล้วเดี๋ยวมีอย่างงี้บ้างเดี๋ยวแล้วเออแต่เพิ่งสังเกตว่าแม่โอ๊คนั่งตลอดเลย
ใช่ ใช่
ผมแม่งอย่างงี้
ถ้านั่งตามสบายเสียงมันจะไม่ออกจากกระบังลมนะอย่างป๊อปปี้สบายๆเสียงป๊อปปี้จะออกมาจากตรงนี้
อย่างงี้ เออ ครับใช่
ถ้าเมื่อใดก็ตามคุณทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าว ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณต้องอ่านข่าว2หน้า3หน้า4หน้า
อืม
ถ้าออกเสียงจากตรงนี้เสียงคุณจะ drop ลงเรื่อยๆมันจะแหบ
อื
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเสียงออกจากกระบังลม
ม อ๋อเสียงก็จะได้แบบ project ได้เต็มที่ตลอดเวลาด้วย
ใช่ ใช่พี่อ๊อกจะสอนวิธีการหายใจ
อา
มันจะมีวิธีการหายใจที่เราจะต้องฝึก วิธีการหายใจหายใจเข้าลึกๆจริงๆเราฝึกตอนโควิดกันแล้วหายใจเข้าลึกๆกลั้นลมหายใจแล้วหายใจออกให้ยาว
อา
ฝึกทุกวันมันจะทำให้เราอ่านข่าวได้นานมากขึ้น
อืม
ประมาณนี้ แต่ถ้าอยากรู้มากกว่านี้สมัครมาค่ะนิธินาถราชนิยม
<laughs>
ได้ทางทุกช่องทางออนไลน์ค่ะ
อยากรู้นิดหนึ่งครับอันเนี้ยผมว่า หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้พูดถึงสักเท่าไรแต่ผมอะก็รู้สึกว่า
พี่พูดได้ทุกเรื่อง
มันจะมีความน่าสนใจถ้าวันเนี้ยเรื่องนี้ได้บอกคนที่เขาเป็น FC ด้วยอย่างแรกกับคนที่เขารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
ถูกถูก
กับการที่ถูก lay off จากช่อง3ในมุมมองเนี้ยผมอยากรู้ว่าแม่โอ๊คคิดยังไงแล้วก็เตรียมตัวยังไงรวมถึงเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนแล้วกันแค่ว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้อะ
ทัศนคติ ป๊อปปี้เชื่อไหมว่าหรือคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตอนพอพี่โอ๊ครู้ว่าจะต้องออกจากช่องเนี่ยนะ
อืม
มันไม่มีความรู้สึกอะไรเลย มันไม่มีความรู้สึกไม่ใช่ว่ามันชินชาหรือมันเย็นชาหรือมันช็อกนะแต่ไม่รู้สึกเสียใจ
อืมๆ
ไม่รู้สึกเสียใจเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะอะไรอย่างที่พี่โอ๊คบอกพี่โอ๊คอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริง
เออ
ว่าสักวันหนึ่งวันนี้มันต้องมาถึงก่อน 60อยู่แล้ว
ครับ
เราก็คิดว่าใน50เนี่ยแหละ เพราะว่าเราเห็นตัวเองทุกวันไงเราออกทีวีก่อนหน้านี้เราเห็นทุกวันว่าในกล้องอ่ะ
อืม อืม
ทำไมหน้าฉันแบบ
อื
นึกออกป่ะ
ม
คือกล้องโทรทัศน์อ่ะมันไม่เหมือนกล้องมือถือที่เราใช้แอป
ครับมันก็ช่วยได้นะ
ออก TikTok มันทำให้เราหน้าใสได้แต่โทรทัศน์มันคือ
เออ
real แถมความดิจิตอลมันชัด
อืม ครับ
หน้าเราไม่ได้ละ
อืม
แล้วเวลาออกหน้ากล้องเอาจริงๆพักหลังพี่โอ๊คไม่สบายใจทุกครั้ง ที่ออกหน้ากล้องเพราะมีความรู้สึกว่าพูดตรงๆคือหน้าเราหน้าแก่
อืม
แม้ว่าอ่าน Flash News จะเป็นอยู่เดี่ยวคนเดียวไม่ได้นั่งคู่ซะด้วยซ้ำรู้สึกเลยว่าหน้าเราแก่ไปเยอะ
อา ครับ
คือทำใจตั้งแต่ตอนนั้นละมันเป็นสัจธรรมพอวันที่ช่องบอกว่าขอ lay off คน ไม่แปลกใจที่จะเป็น1ใน 200-300 คนที่โดนออกดังนั้นความตกใจตรงนั้นมันไม่มี
อืม
แล้วพี่โอ๊คจะมีความรู้สึกว่าคือด้วยความที่พี่โอ๊ค <laughs> energy เยอะ
เออ
เป็นคน energy เยอะแล้วก็คิดว่า ทุกการเปลี่ยนแปลง มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นในเวลา step ต่อไปของชีวิตเสมอมันขึ้นอยู่กับทัศนคติของคุณมุมมองชีวิตของคุณ
อืม อืม
และพลังที่คุณจะส่งให้ตัวเองก้าวเดินต่อไปข้างหน้า
อืม
มีคนทักเหมือนกันว่าอายุเท่าคุณโอ๊คเลยโดนออกจากงานเหมือนกันเลยตอนนี้ชีวิตท้อแท้มากไม่รู้จะไปยังไงโอ๊คเลยบอกว่าลองดูตัวเองนะคะว่าตัวเองทำอะไรได้ดี
อืม
ถนัดอะไร ทำกับข้าวเก่งไหมทำกับข้าวเก่งไปขายเลยค่ะ
อืม
สังเกตไหมถ้าป๊อปปี้มีโอกาสได้เดินตลาดนัดตลาดนัดทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าคนที่แบบ ขายของที่แบบชาวบ้านออกมาขายธรรมดาแต่เป็นคนดูแล้วหน้าตาคนทำงาน
อืม
เลิกงานจากบริษัท
อืมลงมาทำ
ขยันหารายได้เสริมออกมาทำหรือแม้แต่ขายของออนไลน์ขายอาหารขายอะไรหรือไม่ต้องลงทุนเลยหรือลงทุนน้อยมากทำในหน้า TikTok บางคนรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนป๊อปปี้มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะมีกำลังใจให้ตัวเองมากขนาดไหน แล้ว search ไปเหอะหาช่องทางไปเถอะ
อืม
ทุกการเปลี่ยนแปลงมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราพร้อมที่จะส่งพลังของตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าได้แค่ไหน มันต้องเชื่อมั่นในตัวเอง
แต่อยากรู้เทคนิคแล้วกันว่า เฮ้ยด้วยคนวัย50ที่ยังดูกระฉับกระเฉงยังดูแบบมีรอยยิ้มทุกวัน
จริง
ยังสามารถมอบความสุขให้กับประชาชนแบบนี้ได้เรื่อยๆเนี่ย
จริงจริงจริง
ไปเรียนรู้หรือใช้ศาสตร์อะไรมาที่ทำให้ตัวเองแบบยังดูสาวอย่างงี้
เอาอันดับแรกก่อนคือพี่โอก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันว่าพี่โอเป็นคนอารมณ์ดีพอเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนไม่เครียดสภาวะภายในร่างกายมันจะดี
อืม อืม
แล้วพี่โอกินอาหารค่อนข้างจะครบ5หมู่ค่อนข้างนะแต่ไม่ใช่ทุกมื้อหรือทุกวันแต่ค่อนข้างจะครบ5หมู่ออกกำลังกายบ้างแต่ก็ไม่ได้บ่อย
อืม ครับ
แต่เดินเยอะแล้วก็การนอนหลับพักผ่อนเพียงพออันนี้พี่โอจะซีเรียสมาก
อืม อืม
ทีนี้การดูแลสุขภาพของพี่เนี่ย เป็นอย่างนี้มาตลอดพอมาในวัยใกล้เลข5ก็พี่โอก็เลยต้องหาเลยว่าการดูแลสุขภาพตามหลักทั่วๆไปอย่างที่ทำเป็นมาตลอดเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่พี่โอคิดว่ามันน่าจะเสริมไหมล่ะ
ครับ
ก็เลยมองหาอย่างนี้ก่อนพี่ก็เลย
อืม
search ในเรื่องของอาหารเสริม
ครับ
อาหารเสริมอะไรที่จะดูแลในเรื่องของโอเคอายุ50แล้วเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเหนื่อยง่ายขึ้น
อืม
พลังงานมันลดลง แต่ energy พยายามแสดงออกให้มันเยอะแต่จริงๆมันก็จะเหนื่อยง่ายขึ้นสมองความจำเริ่มไม่ค่อยดีไปเจอสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่า
อืมอืม
NAD
อืม
เจ้าสารตัวนี้มันน่าสนใจว่าในร่างกายเราอะคือมันมีนะมันจะดูแลเรื่องของพลังงานเรื่องของสมองแล้วก็เรื่องของเซลล์ต่างๆมันดูแลในส่วนนี้อยู่พออายุมันมากขึ้น
ครับ อืม
NAD ในร่างกายมันจะลดลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อาอืม
การที่จะหาอะไรมากินเข้าสู่ร่างกายอะมันต้องหาข้อมูลเยอะ
มันต้องโอ้โฮ research เยอะ
ต้อง research เยอะใช่ป่ะหาไปหามาก็เลยเอ๊ะเรื่องกินเอาไว้ก่อนหาไปหามาไปเจอ
อืม
ที่ไม่ใช่การกิน
คือ
แต่เป็น NAD ที่มาใช้กับหน้าตา
รูปแบบของการทา
รูปแบบของการทา
อ๋อ NAD Age Reversing Serum จากตัวบจก.การแพทย์ย้อนวัย
เธอรู้ได้ยังไง
อ้าวผมพ่อแม่ผมก็ใช้
อ่ะจริงหรือเปล่า
จริง
เธอมันดีมากมันดีมาก
ไม่อยากจะเมาท์นะเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งเอามาโอเค
ฉันเมาส์ก่อน <laughs> พอใช้เข้าไปเอาสัมผัสแรกก่อนหน้าตึงเลย
เออ
เพราะว่าเขาเป็นเซรั่มที่เจ้มจนหรือเข้มข้นมาก
เข้มข้นเออ
เซรั่มที่เข้มข้นมากพอทาปุ๊บอ่ะ มันมีความเข้มข้นในตัวของมัน
ครับ
คือแล้วพอกดหน้าลงไปมันจะเด้งเลย
หน้าเราจะนุ่มขึ้น
มันอิ่มฟูมันอิ่มฟูมันเด้งแล้วมันมีความชุ่มชื้นขึ้น
อืม อืม
จากผิวหน้าแห้งมันดูอิ่มฟูมันดูกระชับขึ้นแล้วจะฟินมากพอแบบว่าล้างหน้าเสร็จเอาเช็ดโทนเนอร์อีกสักทีนึงแล้วก็หน้ามองกระจกแล้ว
โอ้โฮ
ในการทาอย่างนี้
หลับไปแล้วล่ะนั่นน่ะ <laughs> หลับไปแล้วล่ะยังไม่ทันหยดเลยหลับแล้ว
<laughs> ในการทาแล้วก็แบบว่าค่อยๆทาแล้วน้องก็จะแบบว่าหนึบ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 เด้ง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 ทาไปก็ตบไปแต่ไม่ต้องมาช่วยนะทาไปก็ตบไปตบเองได้
เออ โอ้โฮ ตบเอง <laughs> ตบเองได้
รู้สึกดีรู้สึกดีรู้สึกปลื้มมาก
นักเลงพอ เออ
ที่ได้เจอเขา
แสดงว่านี่เป็นเคล็ดลับการดูแลผิวหน้า
จริง
ในแบบฉบับของคุณโอ๊คนิธินาถในวัย50ตอนนี้
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วอย่าลืมดื่มกินผักให้เยอะขึ้น
อืม
ดื่มน้ำให้เยอะขึ้นมันช่วยเสริมไปกันใหญ่คือเราต้องสวยทั้งจากภายในแล้วก็จากภายนอกด้วย
อืม
ภายนอกก็คือตัวเซรั่มมาช่วยได้เยอะ
เห็นแม่โอ๊คบอกว่าอยากสวยแบบสมวัย
ถูกต้อง
วันนี้ผม มีเครื่องเครื่องหนึ่ง เขาจะวัดอายุผิวของเราอย่างตอนนี้คุณแม่50ไปตรวจสุขภาพผิวดูว่า
กลัว
เรามีปัญหาตรงไหนแล้วผิวของเราเนี่ยอายุเท่าไหร่
เออ ได้เหรอ
ให้เครื่องเขาวิเคราะห์ออกมาให้
เธอเกิดมันออกมา60อ่ะฉันตกใจเลยนะ
ไม่ต้องกลัวใช้ NAD แล้ว เดี๋ยวลองดู ลองไหมกะแต่ว่าแม่ต้องล้างเครื่องสำอางออกก่อนนะ
แล้วหน้าสดฉันต้องออกทีวีอีกป่ะต้องออกกล้องอีกป่ะ
ออก เรามาดูเลยเพราะว่าเขาต้องไปคลีนหน้าก่อน ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับ เรียบร้อยไหมครับแม่โอ๊คครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไหนขอดูโฉมหน้าของหญิงสาวสุดสวย
ผู้เลอโฉม อะ
สวยสวยน้องหยอก
สวยใช่ไหมคะทุกคน
สวยสวย ไปเข้าเครื่องตรวจกันดีกว่า
เธอจะมาจับไม้จับมือฉันไม่ได้นะ แทนแทนแทน
แทนแทนแท น
แทนแทนแท
เขาถามรายการนี้รายการตลกหรือเปล่าเนี่ยเขาถาม
น
ลองดูอันนี้เป็นเครื่องตรวจสุขภาพผิวครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวแม่โอ๊คนะครับเอาหน้า
จ้ะ
ใส่เข้าไปในเครื่องก่อนเลยขออนุญาตนะให้แม่ดูภายในก่อน
เปิดเครื่อง
แม่เข้าไปจะร้องเพลงก็ได้ ปึ๊บขออนุญาตนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มถ่ายนะครับคุณแม่นะ1 2ไป ตอนนี้กำลังสแกน สแกนใบหน้าคุณแม่แล้ว เสร็จเรียบร้อยอ่ะขออนุญาตนะครับคุณแม่ครับขออนุญาต้นะ
ออกมาได
เดี๋ยวผมค่อยๆออกนะฮะครับก่อนนี่คือผล จากการตรวจวัดอายุ
<coughs>
ยินดีด้วยครับคุณแม่ครับ
ปัจจุบัน 51 ค่ะ แต่ว่าอายุผิวของดิฉันคือ 49
49 เอาที่เน้นๆแล้วกันนะครับอย่างรอยตีนกาเน้นไหมอันนี้อยากดูไหม
แกอยากดูขึ้นมาชนะ
ได้คะแนนอยู่ที่5แสดงว่าความหนักหรือความมีปัญหาตรงริ้วตีนกาเนี่ยไม่เยอะ
หรอ
ถือว่าสมวัย 49 ร่องแก้ม
ลองน้ำหมาก
ร่องน้ำหมาก
โอ้ก็ปานกลางอยู่นะใต้ตา
ก็ปานกลาง ร่องใต้ตา
เอาปานกลางอยู
นี่ 3 นี่ถือว่าน้อยมากถือว่าไม่มีปัญหาผิวที่แบบชัดเจนขนาดนั้นนะนอกจากผิวแพ้ง่ายแค่นั้นเลย
่ ใช่ ถูก ใช่ผิวแห้งแล้วก็ตีนกา
มาเลยครับรอบนี้หลังใช้
ตื่นเต้น
NAD Age Reversing Serum จากบจก.
ตื่นเต้นมันต้องดีขึ้น
การแพทย์ย้อนวัยแล้วจะเป็นยังไงเชิญครับ
จาก 49 จะเหลือเท่าไหร่
จะเป็น รอสักครู่นะครับ เรามาลุ้นกันดีกว่า
เราจะมารอดู ว่า
หลังใช้ NAD แล้วเป็นยังไง
อันนี้อันหลัง
อันนี้หลังอันนี้ก่อน
ใช่อันนี้ก่อน
ดูซิร่องน้ำหมาก
อุ้ยพอใช้แล้วมันดีขึ้นจริง
อุ้ย หายไปตั้ง1จุด
รถ
จาก 5.7 เหลือ 4.7
ร่องน้ำหมากหายไปหนึ่งลด
ดูร่องใต้ตา
ตื่นเต้น
จาก 3.2 เหลือ 2.8
เฮ้ยเธอ
เฮ้ยริ้วรอยรอบดวงตา หายไปอีก 0.5
เอ้ยจาก 2.9 เหลือ 2.4
ร่องแก้มนี่สำคัญ
4.2 เหลือ 2 ค่ะประชาช
เหลือ 4 แม่ดูยังไง
น อ๋อเหลือ
เข้าข้างตัวเองนะแม่เนี่ย จาก 4.2 เหลือ 4 จาก
ไม่สายตาไม่ดี
4.2 เหลือ 2 ซะแล้ว detail ต่างๆคือลดลงไปเยอะมากนะครับคือนี่เห็นไหม love ไหม
มาก
มากเลยนะ
I love you
นี่คือแม่โอ๊คพิสูจน์แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนรายการคงจะถามแหละว่าเฮ้ยรายการนี้มีโปรโมชั่นหรือเปล่ามีแน่นอนครับปกติ NAD Age Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัยบนหน้าเว็บไซต์ของ nadserum.com อยู่ที่ 6,400 บาท 1 ขวดครับวันนี้พิเศษไปเลย 1 ขวด 2,990 บาทครับเราไม่ขายครับเพราะซื้อ 1 เราให้เพิ่มอีก 1 ขวด
ว้าว
ในราคา 2,990 บาทครับแต่ถ้าคุณทำการลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ทันก็รับเพิ่มไปอีก 1 ขวดรวมแล้วนะครับ3 ขวด 2,990 บาทเท่านั้นเอ้าขอฝากไว้บนมือของคุณแม่หน่อยครับ
ว้าว มือไม่ว่าง
เฮ้ยก็วางก่อนสิครับแม่ถือ3 ขวดคุ้มกว่านะ
ได้ค่ะคุณน้อง
3 ขวดโปรคุ้มๆแบบนี้มีคนถามว่าอ้าวแล้วจะทำการลงทะเบียนรับสิทธิ์ยังไงง่ายมากๆครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดโหมดไปที่การโทรแล้วกดตามผมได้เลยดอกจัน764ดอกจัน
ค่ะ
121 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ สวัสดีครับ ผมป๊อปปี้เองนะครับ นี่คือระบบรับสิทธิ์อัตโนมัติ ท่านได้รับสิทธิ์สั่งซื้อโปรพิเศษ NADH Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัย ระบบขออนุญาตบันทึกเสียงเพื่อความสะดวกและความรวดเร็วในการจัดส่งนะครับ รบกวนท่านแจ้งชื่อที่อยู่จัดส่งหลังได้ยินเสียงสัญญาณ หากแจ้งเสร็จแล้ว วางสายและรอรับสินค้าได้เลยครับ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่การจัดส่งนะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะ สินค้าก็ไปส่งที่หน้าบ้านได้เลยครับ แค่นี้ก็กดวางสาย หรือถ้าใครมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @nadserum ครับ สุดยอดไหมฮะ
สุดยอดแม่ขอบคุณมากค่ะ
ซื้อก่อนสิฮะโอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ